และเดี๋ยววันนี้นะครับจะพามากินร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดในตำนานนะฮะของชาวบางกระเจ้านะครับร้านนี้นะครับถือเป็นร้านเก่าแก่นะฮะแต่ต่ำๆต้องมีนะ50-60 ปีนะโอ้โหเดี๋ยวไปลองดู และร้านนี้นะครับมีชื่อว่าเหลาโภชนาสาขา2ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นที่มีดีในเรื่องของเครื่องในและอะไหล่เป็ดตุ๋นไม่ว่าจะเป็นเอ็นข้อเป็ดพะโล้ตุ๋นมาแบบนุ่มๆเลือดพะโล้ texture นุ่มนิ่มเหมือนเยลลี่หรือแม้แต่ไส้แก้วก็โคตรเด็ด ชามนี้เล็กพิเศษเฮ้ยหมี่ <laughs> ลืมสลับกับคำแรกลองก่อนแบบไม่ปรุง ของร้านเขาเนี่ยนะเป็นซุปแบบซุปน้ำข้นนะแต่ว่ามันจะไม่ได้ข้นมากแต่ว่ามันจะเน้นไปที่กลิ่นหอมกระเทียมเจียวแทบไม่ต้องปรุงอะไรเลยแนะนำใส่พริกน้ำส้มลงไปนิดเดียวใส่แบบเน้นพริกๆอย่างเงี้ยลงไป เอาจริงๆในชามก็เครื่องแน่นอยู่แล้วนะมีทั้งไส้แก้วกึ๋นเครื่องในเลือดมีครบอยู่แล้วนะครับคือ พิเศษชามเดียวชามที่60 บาทนะกระเทียมเจียวที่เนี่ยคือผมบอกเลยว่าโคตรดีเลยนะคือเฮียเขาเนี่ยตื่นมาเจียวกระเทียมนะด้วยเตาถ่านนะตั้งแต่ตี 4ถังแก๊สไปเริ่มบอกเจียวเตาถ่าน เลือดเป็ดนะฮะเด้งๆ จานนี้30 บาทที่น้ำส้มนะ คือเลือดเป็ดเนี่ยมันร้านที่อร่อยก็มีนะไม่อร่อยก็มีนะเว้ยไม่ใช่อร่อยทุกร้านนะนี่คือโคตรดีแล้วคือเขาหั่นมาแบบ พอดีคำแต่แบบแล้วแม่งแบบนุ่มเหมือนเยลลี่อ่ะกินเข้าไปแล้วมันต้องคล้ายๆกับเยลลี่ อันนี้นะครับเป็นอะไหล่เป็ดนะฮะคือราคา50 บาทปกติเนี่ยอะไหล่ก็จะเป็นพวกข้อกระดูกตีนนู่นนี่นั่นใช่ไหมอะไหล่ร้านนี้มีน่องด้วย <laughs> มีน่องเป็ดได้ด้วย50 บาท50 บาท นี่เอาจริงนะถ้าคนไม่กินก๋วยเตี๋ยวนะสั่งอันนี้จานหนึ่งนะข้าวเปล่า1จานนะ จบเลยนี่นะครับจะเป็นรวมเครื่องในมีกึ๋นกับมีตับนะฮะตัวกึ๋นเนี่ยทำออกมาได้ตามมาตรฐานเลยนะฮะตับก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้นุ่มระดับแบบฟองกาที่ว่าเดี๋ยวนี้เขาทำกันร้านข้าวมันไก่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าก็จะไม่ได้แห้งอะไรนะฮะคืออร่อยเลย เนี่ย ตับเอาเนื้อขาวตัวเห็นไหมคือมันไม่ได้นุ่มแบบระดับละลายนะคือพอได้เคี้ยวแต่ไม่แห้งแล้วก็ไม่สาบนะฮะแต่ไม่มันมาก
นี่ราคาเท่าไหร่
50เหมือนกันกึ๋นก็ตามมาตรฐาน นุ่ม เป็นกึ๋นที่ไม่ได้กรอบมันจะมีสองสไตล์นะก๋วยเตี๋ยวเป็ดมันจะมีสไตล์แบบ กึ๋นกรอบกับกึ๋นนิ่มอันนี้เป็นกึ๋นนิ่มอันนี้สั่งเป็นบะหมี่ลวกเปล่าๆมาแล้วผมมาชอบนี่ ใส่แม่งลงไปเลยลงไส้แก้วให้เพิ่มอีกหน่อย ประมาณนี้ MVP หากินที่ไหนไม่ได้ครับที่นี่ที่เดียวเท่านั้นเอ็นข้อเป็ดตุ๋นแม่งโคตรดี
โภชนาครับผม เปิด8โมงปิดก็ประมาณบ่าย3โมง
ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ตั้งอยู่ถนนพระราชวิริยพรสายใน
สามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างเนี่ย
เบอร์ลูกสาวดีกว่า 0971542294
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วเนี่ย
สรุปร้านเปิดนะครับประมาณตั้งแต่ลูกสาวยังเด็กอยู่
เอาลูกสาวตอนนี้ลูกสาวเฮียอายุเท่าไหร่
ประมาณ ตอนนี้ลูกสาวอายุ27นะครับ
อย่างต่ำๆต้องมีนะ50-60 ปีนะ50-60 ปีนะ50-60 ปีนะ
27
27โอเค